ลัคนาราศีมังกร สีมงคล เสริมดวงชะตาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สามเรื่องครับ ส่งเสริมการงานการเงินแล้วก็ดวงโชคลาภครับ เรื่องแรกครับ สีส่งเสริมเรื่องของการงานครับ งานสำเร็จโดยง่าย คนสำราญงานสำเร็จนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ดาวพระศุกร์ครับ ช่วงนี้ครองมหาอุดฉะนั้นงานดีเด่นที่สุดครับ ใน สิบสอง ราศีครับ อันดับที่สอง สีส่งเสริมคอยช่วยเหลือนะครับ สีแดงนั่นเองครับ จากดาวอาทิตย์ครับ เดือนนี้เป็นอุจจาวิราชและเป็นมหาอุดฉะนั้นก็งานก็ยังคงดีและที่สำคัญมีเกณฑ์ เปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วดีขึ้นครับ ยกย้ายตำแหน่งด้วยนะครับ ค้าขายก็ต่อยอดธุรกิจได้ดีมากๆครับ สีแดงครับ เรื่องที่สองครับ สีส่งเสริมเรื่องของการเงินครับ การเงินได้หมุนเวียนได้หลากหลายช่องทางคล่องตัวดี อันดับที่หนึ่งครับ สีประจำการเงินโดยอยู่แล้วนะครับ สีเทานะครับ สีเทาจากดาวพระราหูนั่นเองครับ ช่วงนี้ การเงินดีและได้หลายทางนั่นเองครับ อันดับที่สอง ดาวมากระตุ้นทรัพย์ ครึ่งเดือนแรกคือสีเขียวครับ สีเขียวเหนี่ยวนำทรัพย์สินการเงินครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธเป็นเทวีโชคนะครับ ดวงเศรษฐีนีนั่นเองครับ ต่อมาครับ ดวง สีที่ส่งเสริมเรื่องของดวงโชคลาภนั่นเองครับ เสียงโชคเสียงดวงฟังทางนี้เลยนะครับ ลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็ได้ อันดับที่หนึ่งครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ มาจากดาวพระศุกร์ครับ ช่วงนี้เป็นมหาอุดนะครับ ฉะนั้นโชคลาภก็ยังเป็นอันดับหนึ่งครับ อันดับที่สอง สีคอยช่วยเหลือส่งเสริมโชคลาภ แบบหลากหลายช่องทางนั่นเองครับ สีฟ้าเอ่อแก้ไขนะครับ สีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองครับ ดาวพระจันทร์ครับ ช่วงนี้ยังส่งเสริมโชคลาภให้กับคุณโดยดีนะครับ รู้วิชาโหรประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อาชีพของคุณครับ เปิดดวงชะตาเสริมดวงการงานการเงิน แล้วก็ดวงโชคลาภดวงเศรษฐีเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีกุม สีมงคล เสริมดวงชะตาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดูสามเรื่องครับ ส่งเสริมการงานการเงิน แล้วก็โชคลาภครับ เรื่องแรกสีส่งเสริมเรื่องของการงานก่อนนะครับ งานจะทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย คนสำราญงานสำเร็จนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ สีชมพูนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารครับ ช่วงนี้อยู่ที่เรือนปุตตะทำแล้วมันคล่องตัวงานยากๆทำได้ งานมีคนช่วยเหลือ และที่สำคัญ มีเกณฑ์และหลายๆทางด้วยนะครับ อันดับที่สองครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ดาวพระศุกร์ครับ ช่วงนี้เป็นมหาอุดนะครับ เรียกว่างานเรียกว่าสำเร็จทุกเรื่องครับ ทำสิ่งใดนะครับ มีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ สีฟ้าครับ สีน้ำเงินครับ ต่อมาครับ สีส่งเสริมเรื่องของการเงินครับ ได้หลากหลายช่องทางเงินคล่องตัวครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองครับ ดาวพระศุกร์ครับ ครองมหาอุดนั่นเองครับ ช่วงนี้เรียกว่าเงินหมุนเวียนดีที่สุดนะครับ อันดับที่สองครับ สีแดงนั่นเองครับ สีแดงนะครับ ดาวอาทิตย์ช่วงนี้ครองอุจจาวิราชแล้วก็ขึ้นเป็นมหาอุด ฉะนั้น การเงินดีมากๆครับ สีแดงครับ เรื่องที่สามครับ สีส่งเสริมเรื่องของดวงมีโชคมีลาภหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลุ้นรางวัล ฟังข่าวทางนี้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ สีส้มหรือว่าสีแสดนั่นเองครับ โชคลาภลาภลอยนะครับ ช่วงนี้ดาวบุญใหญ่ยังเป็นจุลจักรครับ ถือว่ามีโชคลาภดีที่สุดนะครับ อันดับที่สองนะครับ ครึ่งเดือนแรกก็คือสีเขียวเหนี่ยวนำโชคลาภนั่นเองครับ ครึ่งเดือนแรกสีเขียวเป็นดวงเทวีโชคนั่นเองครับ และได้โชคลาภถือว่ามาหลายช่องทางมากนะครับ รู้วิชาโหรก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งเสริมชะตาท่านเองครับ การงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีมีน สีมงคล เสริมดวงชะตาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดู สาม เรื่องครับ การงาน เสริมการเงิน แล้วก็เสริมโชคลาภนะครับ เรื่องแรกสีที่ส่งเสริมเรื่องของการงานให้กับท่านก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับเรียกว่าคนสำราญงานสำเร็จโดยดี ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ สีส้มหรือว่าสีแสดนั่นเองครับ ดาวบุญใหญ่พฤหัสบดีนะครับยังอยู่ที่เรือนสหัชชะด้วย เรามีการมี connection ที่ดีครับทำอะไรมันก็สำเร็จโดยง่ายไปหมดนะครับ อันดับที่สองครับ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองครับ ดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้เป็นมหาอุดนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรหรือว่าสำเร็จทุกเรื่องนะครับ เรื่องที่สองครับ สีส่งเสริมเรื่องของดวงการเงินที่ดี การเงินหลากหลายช่องทางค้าขายร่ำรวยได้นะครับ คล่องตัวดีครับ อันดับที่หนึ่งสีชมพูครับ สีชมพูจากดาวพระอังคารครับ ช่วงนี้ยังเป็นอยู่ที่เรือนพันธุนะ เงินทีได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ หลากหลายช่องทางหรือว่าโชคลาภการเงินก็มีนะครับ อันดับที่สองสีกระตุ้นทรัพย์นะครับ เรื่องของการเงินก็คือสีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองครับ ดาวพระจันทร์นะครับ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยครองตำแหน่งด้วยราชาโชคนั่นเองครับหรือว่าโชคแบบพระราชานั่นเองนะครับ มีโชคลาภดีนะครับ การเงิน แล้วก็เรื่องที่สามครับ สีที่ส่งเสริมเรื่องของความโชคดีมีโชคลาภสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฟังทางนี้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ สีแดงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรเอ่อมหาอุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่เรือนการเงินโดยตรง ฉะนั้นการเงินแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณดีที่สุดนะครับ สีแดงครับ อันดับที่สองสีกระตุ้นทรัพย์ให้นะครับ ส่งเสริมก็คือสีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวพระจันทร์เพราะว่ามาอยู่ที่เรือนการเงินเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย ฉะนั้นกระตุ้นทรัพย์เรื่องของการเงินดีที่สุดนะครับ ครึ่งเดือนแรกสีขาวสีเหลืองครับ รู้วิชาโหรก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เปิดดวงชะตาให้กับคุณทั้งการงานการเงินและก็ดวงเศรษฐีให้กับคุณครับ